ตัดตึงตะระตัดตึง
แซะสึงแซะสึงแซะสึงแซะแซะสึงแซะสึงแซะสึง
ตัด ตะระตัดถึงตัดถึงทันตึงตะระตัด
ตึงสึง
ตัดถึงตัดตึงตัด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 
ตึงสึง สึงสึงสึง
แต่งตัวประหลาดมากเลยลูกจะไปไหนมาไหนนี่ฮะโอ้ตายแล้ว
กัดบอกครูสิ
สวัสดีค่ะครูขา พวกหนู พร้อมแล้วค่ะพร้อมอะไรอ่ะ
เออพร้อมอะไร
พร้อมสำหรับการเป็น
ต้องไหม
พร้อมสำหรับการเป็นดรัมเมเยอร์ค่ะ
ใช่ค่ะครูค่ะ
โอ้ยฉันน่าจะบ้าตายนี่ จะกีฬาสีอยู่แล้วอะยังมันต้องทำเวรบ้าบอคอแตกอะไรอีกก็ไม่รู้อะ
อีการ์ดบ่นแล้วมันเสร็จเร็วขึ้นไหม
เออก็กูไม่อยากทำนี่หว่า
รีบๆทำเถอะมึงจะได้รีบกลับบ้าน
เออ
โอ้ย
ว่าแต่กีฬาสีเราทำอะไรกันดีวะ
กีฬาสีอะเหรอฉันอยากเป็นดรัมเมเยอร์
แกนะเป็นดรัมเมเยอร์
เออ
ไม่เห็นเหมาะเลย
เออ
แล้วใครเหมาะ
กูเหมาะกว่า ถ้ามีสมัครฉันจะไปสมัคร
มึงเอาอะไรมาเหมาะคะฮะอีก้อย
และอีกันมึงเอาอะไรมาเหมาะ
กูนี่ไงดูค่ะกิฟเกิบอะไรกูก็มี
นี่
โอ้ยสรุปสรุปไม่มีใครเหมาะสักคนค่ะ
แล้วใครเหมาะ
กูค่ะ
โอ้โห มึงไม่มีไซส์หรอกค่ะชุดอะค่ะปิ้นไปหมดค่ะพกเหี้ยมาเรียนนักหนา มึงบ้าหรือเปล่า
เอ้า
อุ๊ยอุ๊ย
มีแค่นี้เหรอลูก
เอ้าสวัสดีค่ะครู
พี่ศรีสวัสดีค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
คือคือถามว่าสามคนเนี้ยมีใครโยนนี่นี่ได้เก่งๆมั้งไหมลูก
หนูค่ะหนู
หนูค่ะ
หนูหนูหนูเก่งสุดเลยค่ะครู
หนูเก่งกว่าค่ะ
หนูเก่งสุดค่ะครู
หนูเอ๊ะค่ะหนูหนูถือไม้อยู่แบบนี้เลยค่ะ
นี่นี่หนูหนู
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงลูกงั้นเอางี้แล้วกันนะทำเวรให้เสร็จลงไปหาครูที่หน้าโรงเรียนโอเคไหมลูก
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
แต่ต้องโยนเก่งๆนะ
โอ้ยได้ค่ะ
เก่งเก่งเก่งโอเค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 เขาเรียกว่าอะไรนะอะไรนะ
โอ้ยได้ค่ะครู
ดรัมเมเยอร์ค่ะ
ดรัมเมเยอร์ดรัมเมเยอร์โอเคโอเค
ครูหาคนเป็นดรัมเมเยอร์โรงเรียนแน่ๆ
แม่คะอย่าลืมส่งชุดมาให้หนูเลยนะคะหน้าโรงเรียนวันนี้เลยค่ะชุดดรัมเมเยอร์นะคะแม่
อีพลอยทำอะไร
โอกาสของกูค่ะกูก็ต้องพร้อมที่สุดสิคะ
แม่แม่แม่เอาชูริตี้เลยโพชูริตี้ล่าสุดมันแพงมากแม่ไปยืมมาหน่อย
แม่พี่สุดบอล่ะ สุดนะสุดจะไม่เยอะอ่ะ
เออเพ็ญศรียังไงเนี่ยจะมีคนมาไหมเนี่ย
นั่นสิคะผอ.
ฮะ
นานมากและช้ามากเลยเนี่ย
ตะดะตะตึงตะตึงตะตึงตะดะตะตึงตะตึงตะตึงตะดะ
แซะสึงแซะสึงแซะสึงแซะแซะสึงแซะสึงแซะสึง
ตะดะตะถึงตะถึงทันตึงตะดะตะ
ตึงสึง
ตัดถึงตัดตึงตัด
ตึงสึง สึงสึงสึง
ตัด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 
แต่งตัวประหลาดมากเลยลูกจะไปไหนมาไหนนี่ฮะโอ้ตายแล้ว
กัดบอกครูสิ
สวัสดีค่ะครูขา พวกหนู พร้อมแล้วค่ะพร้อมอะไรอ่ะ
เออพร้อมอะไร
พร้อมสำหรับการเป็น
ต้องไหม
พร้อมสำหรับการเป็นดรัมเมเยอร์ค่ะ
ใช่ค่ะครูค่ะแม่หนูเสาแว้นเอาชุดมาส่งให้เลยนะคะ
เออแต่แป๊บนึงลูกเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าดรัมเมเยอร์อะไรอ่ะ
จะเข้าใจผิดได้ไงล่ะคะก็ครั้งที่แล้วเนี่ย ครูเพ็ญศรีบอกว่าหาคนเนี่ยที่ โยนไม้เก่งๆไงคะเพื่อที่จะคัดเลือกเป็นดรัมเมเยอร์ค่ะ
โอ้ไม่ใช่ละครูเพ็ญศรีไม่เคยพูดคำว่าดรัมเมเยอร์ออกจากปากเลยค่ะจำได้ทุกอย่าง
แต่ครูพูดว่าหาคนโยนไม้เก่งนะคะไม่งั้นจะโยนไม้เก่งไปเพื่ออะไรคะครู
ใช่ค่ะ
อืมเพื่อนนี่เพื่อนนี่
นู่น นู่น
ลูกแบดครูกับครูเพ็ญศรีตีแบดกันอยู่โตะตะโตะตะโอ้โหไปติดอยู่นี่ ทำไงก็ไม่ลงโยนอะไรก็ไม่ลง
เห็นไม้เนี่ยอยู่มุมนั้น
เออ
ครูก็เลยถือไม้เนี่ยมาโยนโยนยังไงก็ไม่โดนลูกแบตเลย
ใช่
ครูก็เลยถือไม้เนี่ยวิ่งไปหาลูกที่ห้องไง
อย่าบอกนะคะว่าที่ครูเพ็ญศรีเนี่ยคือวิ่งหอบหอบหอบแล้วก็ถือดรัมเมเยอร์ไปเนี่ยคือจะไปหาคนโยนไม้ดรัมเมเยอร์เนี่ยเอาลูกแบตที่ติดอยู่บนต้นไม้เนี่ยนะคะ
ใช่
โอ๊ย
แล้วที่พวกหนูแต่งชุดแต่งตัวกันมาล่ะคะ
ใช่แม่ฉันอุตส่าห์แว้นมาส่งอ่ะ
อะไรเนี่ยหนูงง
อย่าอย่าอย่าเพิ่งโวยวายสิลูกยอมรับเลยว่าสวยทุกคนจริงๆลูกเอางี้ไหนๆก็แต่งตัวมาแล้วหลังจากที่ลูกเอาลูกแบตลงถ่ายรูปหน้าป้ายโรงเรียนแล้วก็ซีล็อกออกมาให้ติดเต็มโรงเรียนเลยน้องๆม หนึ่งถึงม ห้าจะได้ชื่นชมลูกเอาไหม
โอ้ย
เอางี้แล้วครูเดี๋ยวครูติดบอร์ดข้างโรงเรียนใหญ่ๆที่เวลาใครขับไป
มันไม่
จัดกีฬาสีให้วันรุ่งขึ้น พรุ่งนี้เลย
ก็ยังชุดเดิมได้นะมึง
เอา
เอามาน้อยก็มีลูก
ใครก่อนไป
เร็วๆการ
ก้ามึงอะใหญ่
โอ้ยการ
จบกันความฝันดรัมเมเยอร์ อ้อยค่ะ มิวสิก
แต่ตึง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 
เดี๋ยวครูไปซื้อใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรลูก
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า